หลอนไดอารี่ เมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยที่หลวงปู่คูณปาริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ ยังเป็นพระธุดงค์หนุ่ม ท่านมักจะออกเดินทางเพื่อแสวงหาความวิเวกและทดสอบกำลังจิตของตน การค้นหาสัจธรรมนั้น คงไม่มีสถานที่แห่งใดจะเหมาะสมเท่ากับป่าลึกและขุนเขาที่ห่างไกลความเจริญ เพราะป่า คือแหล่งธรรมะที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด แม้ภายใต้ความอุดมสมบูรณ์ภายในป่านั้น จะเต็มไปด้วยภัยอันตรายรอบข้าง ที่พร้อมจะเกิดขึ้นได้ในทุกวินาที เหมือนกับการเอาชีวิตไปเสี่ยงกับความเป็นความตายทั้งหลายทั้งปวง พระธุดงค์ในอดีตนั้น ล้วนได้ผจญภัยกันมาอย่างหนักหน่วงแล้วทั้งนั้น ประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นธรรมะ สอนให้รู้จักโลกของความเป็นจริง อันเป็นวัฏสงสาร ประสบการณ์การผจญภัย จึงเป็นเส้นทางที่นำไปสู่การบรรลุธรรม และการเดินทางในครั้งนี้ หลวงปู่คูณตัดสินใจ เดินทางธุดงค์ข้ามฝั่งโขงไปยังป่าทึบในแดนลาว ซึ่งเป็นดินแดนที่ชาวบ้านแถบนั้น ต่างเล่าลือกันว่า เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจป่า และวิญญาณร้ายนานาชนิด ในระหว่างที่หลวงปู่คูณ เดินทางข้ามโขงไปถึงป่าฝั่งสปป.ลาวนั้น ท้องฟ้าก็ได้เกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนขึ้นมาทันที สายหมอก ลอยคลอเคลียพื้นป่าอันเขียวชอุ่มเบื้องหน้า ทำให้บรรยากาศยิ่งดูลึกลับชวนให้หน้าหวาดหวั่น เสียงร้องของสัตว์ป่า ดังก้องกังวานประสานเสียงกันอยู่ไกลๆราวกับเป็นการต้อนรับพระธุดงค์ผู้แกร่งกล้า หลวงปู่ ได้ย่างก้าวอย่างสงบ มุ่งหน้าเข้าไปในพื้นป่าใหญ่โดยไม่ลังเล ระหว่างทางที่เดินผ่านป่าทึบ หลวงปู่ต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ ทั้งสัตว์ร้ายดุดัน พืชพันธุ์มีพิษ รวมถึงภูมิประเทศขรุขระสุดแสนจะลำบาก แต่ท่านก็มิได้ย่อท้อ มุ่งมั่นก้าวเดินไปตามเส้นทางแห่งมรรค เพื่อพิสูจน์จิตใจอันแกร่งกล้าของตน เมื่อหลวงปู่ เดินทางมาถึงใจกลางป่าลาว ท่านก็เลือกพื้นที่บริเวณป่าช้า ที่ชาวบ้านเคยนำศพมาฝัง เป็นที่สำหรับการบำเพ็ญเพียรในคืนนี้ หลวงปู่ มองดูป่าช้านี้ด้วยสายตาที่มั่นคง ท่านสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตาย และสิ่งลี้ลับที่ปกคลุมไปทั่ว ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นปกคลุมไปทั่วผืนป่า จนแทบจะบดบังแสงตะวัน เถาวัลย์เลื้อยพันกันจนดูคล้ายม่านมืด เสียงนกกาเรียกหากัน ราวกับจะบอกเล่าเรื่องเร้นลับ ท่านตั้งกลด จัดเตรียมสัมภาระบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่จะเจริญสมณธรรม และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเหล่าวิญญาณ เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดมนแผ่กระจายไปทั่วทั้งป่าจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใด ราวกับกำลังเข้าสู่มิติของโลกวิญญาณ ในขณะที่หลวงปู่ กำลังปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านตั้งสมาธิมั่น แต่ทว่า ก็อยู่ในความสงบได้ไม่นานนัก บรรยากาศรอบกาย ได้เปลี่ยนไปเป็นความเย็นยะเยือก กลิ่นเน่าเหม็นของศพ ลอยคละคลุ้งจนแสบจมูก เสียงหมาหอนผสานกับเสียงของเหล่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในป่า ส่งเสียงร้องโหยหวนในยามวิกาล บางก็ออกมาปรากฏกายในรูปร่างอันน่าสะพรึงกลัวเพื่อที่จะทำลายสมาธิของหลวงปู่ หวังจะขับไล่หลวงปู่ให้ออกไปจากป่าแห่งนี้ แม้ร่างกายของท่าน จะสั่นสะท้านราวกับจะแตกสลาย แต่ในจิตใจกลับสงบนิ่งมั่นคงดังขุนเขา ไม่หวั่นไหวต่อภัยอันตรายทั้งมวล อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เสียงหลวงปู่บริกรรมธรรมเป็นจังหวะช้าๆสวดคาถาอิติปิโส ระลึกถึงพระธรรมอย่างหนักแน่น แม้เหล่าผีป่าจะส่งเสียงอาละวาดหนักเพียงใด ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิภาวนาอย่างสงบนิ่ง จนกระทั่งเวลาล่วงผ่านกลางดึกไป เหล่าผีป่าก็เริ่มหมดแรงอาละวาด และศรัทธาถึงจิตใจที่แข็งแกร่งของหลวงปู่ ผีบางตัว เริ่มเข้ามาหมอบกราบแทบเท้า ราวกับจะขอขมาต่อบารมีธรรมของท่าน ข้ายอมแล้ว ท่านช่างมีจิตใจที่แข็งแกร่งเหลือเกิน หากพวกข้าล่วงเกินท่านโปรดยกเว้นบาปครั้งนี้ให้ข้าด้วยเถิด ท่านจะแน่ได้อีกสักแค่ไหน ถ้าจิตใจแกร่งจริงก็มีชีวิตรอดให้ถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน แต่กระนั้น ก็มีวิญญาณอยู่ตนหนึ่งที่ยังไม่ยอมแพ้ มันเป็นผีป่าที่ดุร้ายที่สุด มันได้แปลงกายเป็นงูใหญ่ตัวเท่าลำต้นตาล ก่อนจะพ่นพิษไปที่หลวงปู่ แต่ด้วยฤทธิ์แห่งมนต์ขลัง และจิตใจที่แข็งแกร่งของท่าน พิษร้ายนั้นกลับทำอันตรายท่านไม่ได้เลยแม้แต่น้อย จนงูยักษ์ผีตนนั้นต้องหนีไปในที่สุด หลวงปู่ได้กลับมาเจริญสมณธรรมอย่างสงบอีกครั้ง ไร้ซึ่งเสียงโหยหวนรบกวน แต่สงบได้ไม่นานนัก ก็ปรากฏร่างของสัตว์ประหลาดกึ่งเสือกึ่งควาย ผู้เป็นเจ้าป่าแห่งนี้ มันส่งเสียงคำรามกึกก้องป่า มีเปลวไฟลุกโชนออกมาจากกายของมัน ก่อนที่มันจะตั้งท่า วิ่งพุ่งไปทางหลวงปู่คูณเพื่อที่จะปะทะกับร่างท่านให้เผาไหม้เป็นจุน แต่หลวงปู่กลับนั่งนิ่งสงบ ราวกับปราศจากความกลัว พลางชูมือขึ้นข้างเดียว เปลวไฟที่ลุกโชนของสัตว์ประหลาดตนนั้น ก็ได้มอดดับไป เจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ ถูกสยบด้วยเดชานุภาพแห่งธรรมของหลวงปู่ มันค่อยๆเปลี่ยนร่าง กลับเป็นเทพารักษ์ที่สง่างาม ก่อนจะคุกเข่าลงแทบเท้าขอขมาหลวงปู่ เป็นสัญลักษณ์แห่งการยอมศิโรราบ แม้ต้องเผชิญหน้ากับงูยักษ์พ่นพิษและสัตว์ประหลาดเจ้าป่า แต่บรรยากาศรอบตัวของหลวงปู่กลับสว่างไสวด้วยแสงสีทองนวลแห่งธรรมของท่าน เปล่งประกายออกมาเป็นวงกว้าง ผลักไสความมืดมนของป่าทึบให้จางหายไปในพริบตา หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผืนป่าช้าที่เคยน่าสะพรึง ก็กลับกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพ เรื่องราวอัศจรรย์ของหลวงปู่คูณ ถูกเลื่องลือไปทั่วทั้งป่าลาว ชาวบ้านต่างมุ่งหน้ามากราบไหว้หลวงปู่คูณ ขอให้ท่านรับเป็นที่พึ่งทางใจ ให้หลุดพ้นจากความมืดมน ชาวบ้านได้หันมายึดเหนี่ยวในพระธรรมคำสอน ต่อสู้กับกิเลสมารภายในกายและใจตน คำสอนของท่านเปรียบเป็นแสงสว่างสาดส่องให้ป่าดูงดงามยิ่งขึ้น พื้นดินเขียวขจีไปด้วยพืชพันธุ์นานาพันธุ์ เสียงนกและสัตว์ป่า ร่วมกันบรรเลงเพลงธรรมชาติอย่างไพเราะ หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของทุกผู้ทุกคนที่มาถึง ชาวบ้านที่เคยผวาผีจนไม่กล้าเข้าป่า ก็พากันมาเคารพนับถือหลวงปู่ ขอเรียนรู้วิชาอาคมและคาถาธรรมสำหรับป้องกันตน หลวงปู่ก็ให้ความเมตตา อบรมเทศนาแก่ชาวบ้าน ทำให้ป่าลาวแห่งนี้สงบร่มเย็นยิ่งขึ้น เหล่าผีร้ายทั้งหลายก็ไม่กล้ามารบกวนอีกเลย เหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำให้เห็นถึงพลังของศรัทธาและปัญญา ที่ช่วยให้หลวงปู่คูณ ข้ามผ่านอุปสรรคทั้งกายและใจ แปลเปลี่ยนสิ่งชั่วร้ายให้กลายเป็นดี ตราบใดที่เรายังยึดมั่นในธรรมและความดี สิ่งชั่วร้ายใดๆในโลกนี้ก็ไม่อาจมาครอบงำเราได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง หลวงปู่คูณ ธุดงค์ป่าลาวปราบภูตผี สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ